นี่คือถ้าเธอรักฉันจริง Three Man Down ที่คุณผู้ฟังขอไว้นะคะ เมื่อกี้เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโควิดว่าคุณผู้ฟังเป็นกันกี่ทีแล้ว แล้วก็ฉีดวัคซีนไปเท่าไหร่ บางอันอ่านแล้วก็ใจตกไปแทนเหมือนกันน่ะ บอกว่าเป็น2รอบ รอบหนึ่งตอนตั้งครรภ์นี่อ่านกับตะกั่วก็แบบโอ๊ยตายแล้วหัวใจคนเป็นแม่คงวืดเหมือนกันนะ4เข็มยังไม่เป็นเลย
อืม
เพราะมีคนบอกว่าถ้าตอบว่ายังไม่เป็นเนี่ยจะเชื่อไหม เชื่อค่ะคุณผู้ฟังไม่มีปัญหาเลยเราไม่คิดว่าคุณผู้ฟังจะต้องโกหกอะไรเราเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ปกติครับ อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเชื่อเราเป็นคนเชื่อเรื่องแบบนี้นะ มันไม่จำเป็นต้องโกหกว่า
ใช่ครับ
ซึ่ง <coughs> เชื่อไหมคะว่ามีคุณผู้ฟังที่ส่งมาจำนวนหนึ่ง ยังไม่เคยเป็นเลย รอดทุกซีซั่นฉีด3เข็มบ้าง4เข็มบ้าง5เข็มบ้าง บางคนบอกว่าเคยเป็นมา1ครั้งซีซั่น3ซีซั่น1กับ2เนี่ยรอดทั้งที่ติดทั้งบ้าน ตัวเองรอด ปรากฏมาเจอ3ที่ทำงานติดทั้งออฟฟิศก็เรียกว่าเป็นหมู่คณะ บางคนก็เป็น1ครั้งฉีดไป6เข็ม ฉีดไป6บ้าง2ซิโนฟาร์มใช่ไหมอันนี้ต้องซิโนฟาร์มแล้วโมเดอร์นาแล้วก็ไฟเซอร์นะคะ
ใช่ครับ
คนไทยฉีดเป็นว่าเล่นเลยเอาจริงป่ะ
ใช่ครับ
ไม่เคยเป็นโควิดใช่ไหมฉีดไป5โดสอ๋อฉีดไป5เข็ม ก็เราก็คล้ายๆกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะเรา4
อืม
เราก็4ไป2เป็นแอสตรา
ครับ
กับอีก2โมเดอร์นาเรียกว่าเปรี้ย
<chuckles>
<laughs> ผล delay 1เดือน เรียกว่าเปรี้ยไปถึงสันหลังเลยดีกว่า เดินขาเดี้ยงเลยทีเดียวนะคะ มีคนยังไม่เคยเป็นเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ หนูยังไม่เคยเป็น หนูยังไม่เคยติด หนูฉีดไป5แต่ก็มีไปสถานที่เสี่ยง แล้วบางคนที่บอกว่ารอดเนี่ย เพราะว่าล้างมือบ่อย
อืม
บางคนบอกเป็นปีที่แล้วครั้งเดียวฉีดไป3นะคะ แล้วเวลาเป็นหวัดมีอาการลองโควิดหนักมาก ก็แล้วแต่คนเลยอ่ะ บางคนอาจจะเป็นแล้วไม่รู้ตัวเป็นไปได้ไหม นี่ยังเคยสงสัยตัวเองเลย
หรือว่าติดไปแล้ว <chuckles>
หรือเป็นไปแล้ววะ แล้วไม่รู้ตัวหรือเปล่า
อืม
นึกออกไหมเพราะบางคนน่ะ
ใช่ครับ
ไม่มีอาการอะไรเลย ไม่มีเลยนะ แต่ตรวจแล้วก็ขึ้น2ขีด เราก็ตรวจถี่นะ หรือวันที่ตรวจแล้วมันไม่เจอ หรือมันไม่ขึ้นหรือยังไง
อืม นั่นสิ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราลองทำโพลดูดีเหมือนกันนะ นี่มีคนเป็นแล้วครั้งเดียวท้วนปลายปีที่แล้ว3เข็ม เป็น1ครั้ง5เข็ม ล่าสุดเนี่ยเข้าไปแล้ว
อือฮึ
เนี่ย เป็นกันก็เนี่ยมีหลากหลายมากเลยนะ บางคนเป็น1ครั้ง บางคนเป็น2ครั้ง บางคนยังไม่เคยเป็นเลย จะบอกว่าสัดส่วนมัน คนไม่เคยเป็นน้อยก็ไม่กล้าพูด เพราะในช่วงของอ้อมอ่ะ
อืม
พี่คงเห็นไหมพี่อันเห็นนะ
คนไม่เป็นเยอะอยู่
คนไม่เป็นเยอะอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะรักษาสุขภาพกันค่ะทำได้ก็ทำต่อไป
อือฮึ ใช่
เพราะเชื่อเถอะว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
จริงแท้แน่นอน
นะคะ เพราะเราคาดเดาไม่ได้ แต่ถ้าเป็นก็รักษาตามอาการตามเหตุปัจจัย ถูกไหมทำให้เต็มที่ป้องกันทุกอย่างให้เต็มที่ก่อน และถ้ามันกันถึงที่สุดไม่ได้ รักษาค่ะ ในเมื่อทำทุกอย่างเต็มที่มาฟังทางนี้ Lazada
ของดีของดี
มาฟังทางนี้ฉันยังเคยซื้อวัคซีนจาก Lazada เลยเธอ
ครับ
<laughs> ปีก่อนก็กดมันมีไงเฮ้ยมันมีทุกอย่างให้กดนะพี่กวงคุณผู้ฟังอ้อมเคยได้เข็มหนึ่งให้เพื่อน
อือฮึ
กด Lazada เนี่ยแล้วก็ซื้อของโรงพยาบาลนะคะอ่ะเรียกว่า66คนทักกันบอก66วันดี6666วันนี้ไงวันที่6เดือน6ปี 66วันดีนี่กดบอกเพื่อนว่าไงป่ะวันดีกด
ครับ อืม ครับ
Lazada สิจ้า <laughs> ก็ตอบไปแบบบ้าๆบอๆนะคะบอกว่าเพราะว่าตอนนี้ค่ะ Lazada ก็ขนทัพดิวเด็ดสุดว้าวมาเลยค่ะต้อนรับกลางปีกับ 66 ที่เขาเรียกว่า Mega Wow Sale นะคะ 6-8 มิถุนาก็เริ่มวันนี้ค่ะลดจัดเต็มทุก item นะคะพร้อมรับส่วนลดแรง 6 ต่อใช้ลดพร้อมกันได้ในคำสั่งซื้อเดียวลดจริงไม่ลดทิปเอาคุณฟังอันนี้ก็จริงแต่คุณต้องเก็บให้ได้ตามข้อแม้นะถ้าคุณอยากได้6ต่อคุณต้องขยันเก็บถูกไหมกวาง
ใช่ครับ
ประสบการณ์ของเรามี
อืม
ถามว่าเก็บอะไรได้บ้าง คูปองส่วนลดจาก Lazada เองมีคูปองส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำอันนี้มีแต่ถ้าร้านค้าไหนเขาไม่ร่วมเราก็จะมีค่าส่งแต่ก็จะไม่สูง
ถูกต้อง ใช่ อืม ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
คูปองเงินคืนทุกวันสูงสุด
อืม
100% อ่ะมี
อืม
ส่วนลด last bonus 50 บาทเมื่อช็อป800 บาทอันนี้มีอยู่บนตรงนั้นเลยตรงหัวเลยถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
มันจะมีคุณก็กดไปถูกป่ะ
ใช่ครับ
คูปองส่วนลดจากร้าน ค้าและส่วนลดจาก partner และ last flash sale
อา
กระดาษทิชชู่แบบ3ชั้นแบบเช็ดหน้า
ครับ
ที่ล้างมือ
อืม
เป็ดทำความสะอาดห้องน้ำมันก็ต้องหา
อืมน้ำยาซักผ้าด้วยไหม
เข้าห้องน้ำ
ครับ
ห้องครัว
อืม
ชีวิตดิฉันไม่น่าเชื่อจะมาถึงจุดที่วนเวียนอยู่กับของแบบ
Mobile Banking ธนาคาร